ทำออนไลน์แบบไหนยอดขายไม่ปังและทำให้คุณเสียเวลาอีกด้วย หลายคนทักเข้ามาปรึกษาคุณหนิงในอาทิตย์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ตอบแทบไม่ทันนะคะสำหรับมือใหม่ที่กำลังอยากจะปังในออนไลน์ แล้วก็อยากจะสร้างอาชีพที่สอง บางคนเนี่ยเป็นตัวแทนหลายยี่ห้อมาก แต่สุดท้ายก็ขายไม่ได้ หรือบางคนพยายามที่จะออกมาทำออนไลน์ สองถึงสาม ครั้ง แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกลาจากกันไป เพราะว่าขายไม่ได้ ปัญหาของเราก็คือเรายังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของโครงสร้างการทำธุรกิจออนไลน์ ถ้าเราเข้าใจจริงๆแล้ว เราจะรู้วิธีที่จะทำให้ธุรกิจของเราเติบโต และเราจะขายยังไงให้เราสามารถขายได้อย่างต่อเนื่อง คือไม่ใช่เพียงแค่ขายได้ช่วงแรกนะคะ คือขายได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้แหละเป็นเคล็ดลับที่คุณหนิงจะมาเจาะให้ในงานสัมมนาวันที่สามที่สี่นี้สำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วม ย้ำเลยค่ะว่าฟรี สิ่งที่ทุกคนจะได้นะคะในวันสัมมนานี้คือคุณหนิงอยากจะให้สเต็ปในเรื่องของการเจาะตลาดออนไลน์แบบมืออาชีพสำหรับมือใหม่ เน้นในเรื่องของการค้นหาแล้วก็ในเรื่องของการสร้างและการขายคุณจะเข้าใจหลักการของการตลาดแล้วก็แก่นแท้บวกกับเทคนิคที่จะทำให้คุณจับเงินล้านได้อย่างแน่นอนในงานสัมมนานี้สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมนะคะ สิ่งที่คุณต้องเตรียมสมุดปากกาแล้วก็สินค้าหนึ่งอย่างที่คุณอยากจะฝึกขาย ที่คุณอยากจะ present ที่คุณอยากจะออกมานำเสนอให้กับลูกค้า ครูหนิงจะเจาะให้แบบแน่นๆ วิธีการ present ยังไงให้คุณขายสินค้าได้ วิธีการโปรโมทสินค้ายังไงให้คนอยากติดตาม แล้วก็อยากเป็นลูกค้าประจำของคุณ ทำยังไงให้ลูกค้าเขาอยากผูกปิ่นโตกับเรา นี่แหละค่ะนะคะ เตรียมไว้เลยเดี๋ยวคุณจะได้เข้ามาร่วมสัมมนา ย้ำค่ะเป็นสัมมนาฟรี ผ่านระบบ Zoom สำหรับใครที่สนใจพิมพ์คำว่าขอเข้าร่วมสัมมนา เดี๋ยวคุณหนิงจะให้ทีมงานทักไปหานะคะ แล้วก็จะส่งลิงก์ให้ให้คุณมาอยู่ในกลุ่ม เราจะเริ่มกันวันที่สามที่สี่ คุณหนิงจะปิดรับนะคะ วันที่สอง เดี๋ยวไงสำหรับใครที่สนใจรีบๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาทำเวิร์กช็อปแบบแน่นๆเต็มๆ คุณจะได้ฝึกอย่างจริงๆ ไม่ได้ให้มานั่งเรียน แต่เราจะฝึกไปพร้อมกัน คุณจะได้เทคนิคกลยุทธ์ในการนำไปใช้ ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะทำเงินได้อย่างแน่นอนบนโลกออนไลน์ค่ะ